สวัสดีครับพ่อตาครับ
สวัสดีค่ะ มินนี่จ้า
มิลินครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะเป็น EP แรกนะครับ ในส่วนของการรีวิวนะครับ ในส่วนของช่องนะครับ พ่อลูกพาสวบนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ เอาปูนะครับ ในส่วนของ ปูขนมปังนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นที่ ติดกระแสนะครับสำหรับผู้ใดกันนะครับก็มีแต่สั่งมากินนะครับ ก็เลย ลองสั่งหน้านะครับ ผมพอดีลูกกลับไปเห็นนะครับ ใน TikTok นะครับในFacebook นะครับ ผมว่าอยากกินขนมปังปูนะครับ ผมก็ลองเบิ่งนะครับ ตอนนี้ยังสดๆนะครับเอ้ยไม่สดๆหรอกครับ ยังแข็งอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวจะเอาไปนึ่งนะครับ แล้วก็จะมารีวิวนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้เบิ่งนำกันนะครับ ผมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ ติดตามนะครับ ผมก็ติดตามชมนะครับ
ค่ะ
ผม จะมาสวัสดีเฮ็ดหยังอีกนะครับ <laughs> หลังจากนะครับที่เฮานะครับเอาปูนะครับไปนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมโอ้ยังหอนอยู่เลยนะครับโอ้หอมหอม
อุ้ย เอามาทำ
นะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ ผม แล้วก็ผักนะครับ แล้วก็ส่วนปูนะครับ ผมโอ้น้ำหนัก โอ้หอนเลยพี่น้องเลยหอนหอน ตัวปูเนาะน่าจะเป็นตัวปูเนาะตามบ้านเฮากัน
อุ้ย
มาเดี๋ยวทำการนะครับ ผมรีวิวเลยนะครับ ผมรสชาตินะครับ อุปกรณ์นะครับที่จะต้องใส่นะครับ ผม ในการแกะปูนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ
สาก
ผมสากนะครับสาก
ปาด
เอามาตีนะครับเพิ่นบอกว่า ต้องใส่
ร้อนไหม
การเคาะนะครับให้มันกระดองแตกนะครับ เฮ้ยโอ้เปลือกนะครับ เอาไว้ก่อนลูก
เปลือกบ่ไหวแน่นอนจ้า
เปลือกนะครับเปลือกบ่หนาครับ โอ้แต่ว่าเปลือกแข็งครับ โอ้ย
แกะกระปุกออมสินปู
โอ้ย โอ้
ไม่ใช่ปูขนมปังแล้วค่ะ
โอ้ต้องมา
ป๊าบนี่เราอยากกินแบบนี้
ได้กินแล้วบ่โลก้
โอ
แกะไปแกะมาบาดมือ้ได้นี่
โอ เป็นแผ่นเลย
ขอกินเลยได้บ่
เป็นแผ่นเลยอีอะไรลูก โอ้นะ
มันคืออะไรอ่ะ ขี้เหรอ
ไม่ใช่คือเนื้อปูนะครับ
เอีย
อันนี้เป็นมันปูนะครับเป็นมันปูนะครับผม
อ๋อมัน ขอกินเลยได้ไหม
กินได้เลยมาเดี๋ยว ชิมเลยลูก
โอ๊ะ
ระวังร้อนนะคะ
หนูขอกินขามันได้ไหม
โอ๊ะอุ้ย
โอเค
อุ้ยเกือบแล้ว
นะครับ มา รสชาติเป็นไหนแซ่บบ่
แซ่ บ
ที่นี่
ไม่ใช่ขนมปังปูแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาก้ามปูให้เนาะ
ไม่เอา
เอาขาปูเดี๋ยวค่อยแกะให้ลองชิมดู
ขาปูไม่ใช่กล้าม
นะครับเดี๋ยว ลองชิมนะครับในส่วนเอาไปแล้วมาที่นี่ เอาลองชิมเบิ่งก่อนนะพี่น้อง
อ่ะก็ขอกิน
ลองชิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวเอาป้าลองชิมดูก่อนจะได้
ป๊าป๊าต้องชิมดูก่อนว่ามันมีพิษไหม
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ว่ากินแน่
นี่อันนี้เป็นอะไรจะเป็นมันนะครับพี่น้อง มันปู
อืม
โอ้รสชาติมันครับ ถามว่าแซ่บบ่กะแซ่บนะครับแซ่บหวาน ตัวละ350 บาทนะครับตัวละประมาณ4 ขีด 5 ขีดนะครับพี่น้อง มา อันนี้มันปูนะครับก็ไม่ขี่มันนะครับมันปูนะครับผม เดี๋ยวเอาให้ลูกนะครับผมเดี๋ยว เห็นมั้เนาะ นะครับ มันปูพี่มี่ ลองชิมดูนะครับ
ขาปู
ยังแกะไม่ได้หรอกเดี๋ยวค่อยแกะทีหลัง
เอา
เดี๋ยวเอาเนื้อให้กิน
โม
นี่เนื้อปู ลองชิม
แบบอย่าใส่อย่าใส่ใส่เอาไปด้วย
พี่ลินจัดการเลยลูกนะเดี๋ยวป๊า
เอามา
เดี๋ยวแล้วป๊าหักให้ แกะก่อน อุ้ยอันนี้กินไว้เด้อพี่น้องเด้อไต่ท้องมันกินไว้ทิมนะครับ ไต่ท้องกินไว้นะครับเดี๋ยว หักเครื่องก่อนโอ้แข็งแข็งต้องหัก โอ้เละเลยพี่น้องเลย
เราขอกินได้ไหมอ่ะ
คนละก้ามกับพี่นี่ นะครับกำลังแกะนะครับโอ
อุ้ย
้
อุ้ยเราขอกินก่อนเดี๋ยวกัน
ให้พี่ก่อนลูก พี่ยังไม่ได้กินเลยพี่ไม่กินมันปู โอ้
ป้าเป็นแต่แซ่บแท้
ไปนะไปนะ โอ้เนื้อเต็มเนื้อเนียนครับพี่น้อง อ่ะลูกอ่ะ
เอ้ย เปลือก
กินเลยโอ้ยมือสั่นพี่น้องเลยบ่เคยกินปูใหญ่ไปอีกจักเทื่อ
เปิดว่ากล้ากิน
กินเลยลองชิมดูเลยเข้ากล้อง เข้ากล้องลองชิมเลย
เอาไม่อร่อยเหรอ
โอ
เจ็บ้เหรอ
เปลือกแข็งพี่น้องเลยคอเอาแข็ง โอ้ย กินได้สุดส่วน
เอาทำไมของหนูเสีย
ไม่เดี๋ยวมีกล้ามเดี๋ยว ชิมเบิ้ง
เหมือนไข่เจียวเลย
หวาน
บ้านอากาศดีค่ะแท้ กินกับปู งามค่ะ เด้อ กล้ามปู แซ่บค่ะเด้อ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ นี่น้ำจิ้ม
เผ็ดนะ
ลูกแก้วจิ้ม
ไม่เผ็ด แล้วต้องจิ้มนะพี่น้องมันปูกับน้ำจิ้ม ทีแรกนะครับอันปูขนมปังนอร์เวย์ป่ะเขาเอิ้นนะครับผม
ไม่ใช่ขนมปังแล้วค่ะ มันไม่เหมือนขนมปังแต่มันเป็นปูจริงๆเพิ่งเคยกินนะคะ
ใครซื้อนะครับตัวเดียวนะครับผมคิดว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยดีนะครับผม เนื้อหวานนะครับฟิตมากก็จริงนะครับจากทางไกลนะครับเขาจะเอาหนึ่งมาให้แล้วนะครับแต่ว่า หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็แช่แข็งนะครับส่งจากต่างประเทศเข้ามาเนาะเขาก็เอามา อันหนึ่งหรือต้มก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับ1 15 นาทีก็พอครับพอมันสุกแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อยไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวว่าแกะ เอาให้ท่านผู้ชมดูด้วย เดี๋ยวเพิ่งให้ป๊าป๊าแกะให้ก่อน ยังไม่ออก
แข็งข้าวโพดด้วยค่ะ
โอ้
อยากกินครับ นี่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่ง กินได้ทั้งบ้านเลย
น้ำ
ป๊าดขนาดพี่น้องขนาดเนื้อมันขนาด
แม
เนื้อกามนั่นนี่กามปู
่ ต้องด้วยจ้ะ
กวนโตมันนะครับโตมันท่านเหมือนนะครับพี่น้องขนาด โอ้ยสวรรค์ไร กวนมัน
ดึงข้าวโพดเต็มแก้มเลยค่ะบอก
มันปูนะครับ
แก้มบวมไหม ป๊า กินอันเล็กนิดเดียวแต่ดูแก้ม ป๊าลองจับแก้มหนูดู
เต็มเต็มเลยเหรอ
ใช่อันเล็กนิดเดียว
บาดนี้มันจะมีไข่แล้วพี่น้องข้างในมันไข่ปู เหลืองอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างใน นะครับไข่ปู
ไหนอ่ะ
โอ้สาใจเลยพี่น้องเอ้ยมันคักมัน
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะคะ
กินข้าวผักแซ่บดีพี่น้อง มา บัดเนี่ยมาหอดขั้นตอนไข่นะพี่น้อง ไข่ปู
แต่ก่อนหนูได้กินปูเล็กแค่นิดเดียว
มาเฮ็ดจังไดล่ะบัดทีนี้
แต่ตอนโตมา
เอ้
อันใหญ่เลยค่ะ
ยบัดทีนี้ เอ้ยบัดทีนี้
อุ้ยขออันนี้
เห็นบ่พี่น้องโอ้ยทั้งไข่ทั้งหยังนะครับ
อู้
ไปหยิบเป็นคนๆกินไว้ได้แล้ว เดี๋ยวฉีก ให้ลูกกันมาที่นี่
ไข่นะคะ เดี๋ยวจะลองกินไข่กับ มันนะคะ จะกินไข่กับมัน ดูสิ จะอร่อยไหม ได้ ได้ อันนี้กินได้ไหมอ่ะ
กินได้ ดูดเลยลูก อะไรที่เป็นของแข็งก็เอาทิ้ง
เว้ย
ลูกก็มักกินมันปูนะครับเนาะ เพิ่นว่ามันสีบ่งามครับ มา จิ้ม มา ก็ขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของผู้ที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผม ในส่วนของพ่อลูกพาสวบนะครับ ในส่วนของการรีวิวนะครับ ในส่วนของปูขนมปังนะครับ จากประเทศนอร์เวย์นะครับผม รสชาตินะครับ ถือว่าแซ่บนะครับผม โดยเฉพาะมันปูนะครับ ในส่วนของเนื้อปูนะครับ ก็เนื้อแน่นนะครับ มีรสชาติหวานนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรสชาตินะครับ ก็เหมือนกับปูทั่วไปนะครับ แต่ว่าในส่วนของเนื้อขนมปังนะครับ หรือว่าในพวกมันต่างๆนะครับ ที่อยู่ในตัวปูนะครับ รู้สึกว่าจะแน่นนะครับ คุ้มค่ากับราคานะครับผม ตัวนี้นะครับซื้อมา 350 บาทต่อตัวนะครับผม แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ใกล้กับผู้ที่นำมาขายนะครับ อาจจะถูกลงนะครับ 200 ถึง 300 บาทต่อตัวนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 400 กรัมถึง 500 กรัมนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ในส่วนของพ่อลูกพาสวบนำนะครับผม อย่าลืมนะครับ EP หน้าก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม